คุณผู้ฟังคะ ในวันที่เหนื่อยล้า หมดกำลังเรี่ยวแรง สิ้นหวัง ไม่ว่าสาเหตุจากเรื่องใดก็ตาม ขาดที่ปรึกษา คนรอบข้างก็ไม่สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาลึกๆในใจของคุณผู้ฟังได้ ในวันที่ชีวิตอยู่ในความทุกข์ ความยากลำบาก น้ำตานองหน้า และอยู่ในก้นบึ้งของหัวใจ ขาดคนเข้าใจ คนรอบข้างอาจจะเพียงแค่เช็ดน้ำตาที่นองหน้าให้กับคุณผู้ฟัง แต่ไม่อาจที่จะเช็ดน้ำตาที่อยู่ในก้นบึ้งของหัวใจได้ ขอให้คุณผู้ฟังรู้ว่า มีท่านผู้หนึ่งค่ะ ที่พร้อมจะเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ เป็นสหายเลิศที่ดี ท่านผู้นี้พร้อมที่จะเช็ดน้ำตาทุกหยดจากตาและหัวใจของคุณผู้ฟังค่ะ ดังในพระธรรมวิวรณ์บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่สี่ ที่กล่าวว่า พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเขา ท่านผู้นี้ก็คือพระเจ้าพระเยซูคริสต์ค่ะคุณผู้ฟัง ขอพระองค์ทรงเป็นความหวังของคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ขอสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์จงครอบครองชีวิตและจิตใจของคุณผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
พระเยซูคริสต์ทรงนำชีวิตให้ข้าเดินทางชอบธรรมใกล้ชิด ข้าอยู่ที่ไหนหรือทำอะไร